สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการสอนเรื่อง factorial นะครับซึ่งเรื่อง factorial เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นพื้นฐานความรู้ในการเรียน 2 เรื่องถัดไปก็คือ การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ เชิงเส้นการเรียงสับเปลี่ยน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดหมู่ครับ โอเคการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ ทีนี้มาดูนะครับความหมายของ factorial เนี่ยคืออะไร นะครับ factorial เนี่ยจะใช้สัญลักษณ์ก็คือ n factorial อย่างนี้ครับ n แล้วก็มี เครื่องหมายตกใจนะครับอ่านว่า factorial n หรือ n factorial ก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีนิยามก็คือ n เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ซึ่ง n factorial เนี่ยจะเท่ากับ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ n ลบ3คูณไปเรื่อยๆ จนถึง คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ กล่าวคือก็ มันจะเป็นการคูณโดยที่คูณกับตัวที่ลดลงไป 1 เรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายคือคูณกับ 1 นั่นเองครับ ตัวสุดท้ายเป็น 1 เนาะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่น 4 factorial นะครับ ก็จะเท่ากับ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือ 24 นั่นเองครับ ทีนี้ 7 factorial ครับ ก็เท่ากับ 7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1เท่ากับ 5,040 ครับ 10 factorial ก็เท่ากับ 10 คูณลดลงไปเรื่อยๆ จนถึง 1 ได้3,600,000นะครับ ประมาณนี้ หรือตัวอย่างอื่นๆ เช่น 5 factorial ก็คือ 5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ คูณกันไปเรื่อยๆ ทีนี้วิธีในการคิดเลขเร็วนะครับ ตอนนี้เราทราบอยู่แล้วว่า 4 factorial คือ 24 ถูกไหมครับ ซึ่ง 4 factorial ก็คือตรงนี้ครับ4คูณ3คูณ2คูณ1เพราะฉะนั้นเอา 24 คูณ 5 ก็จะได้ค่าของ 5 factorial ได้เลยครับ มันก็คือ 24 คูณ 5 เท่ากับ 120 นั่นเอง นะครับ แล้วถ้าถามว่า 6 factorial ก็คือเท่าไหร่ มันก็คือ 6 คูณไปเรื่อยจนถึง 1 ใช่ไหมก็คือ 6 คูณกับ 5 factorial นั่นเอง เท่ากับ 720 นะครับ ก็คือ 6 คูณ 120นั่นแหละ เท่ากับ 720 นะครับ ทีนี้ อยากให้ทุกคน นะครับ ลองจำค่า factorial บางตัวให้ได้นะครับ ค่าน้อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้น นะครับ1 fact เท่ากับ 1 2 fact เท่ากับ2คูณ1เป็น2นะครับ3 fact คือ2คูณ3เป็น6นะครับ4 fact ก็คือ 4คูณ3คูณ2คูณ1ถูกไหม ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ย3คูณ2คูณ1ตัวนี้คือ3 fac เพราะฉะนั้นอาจจะเขียนได้ว่า4 fac เนี่ยคือ4คูณ3 fac นั่นก็คือ4คูณ6เท่ากับ24นั่นเอง นะครับแล้ว5 fac มันจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเอา24คูณ5ก็เป็น120 6 fac คือเท่าไหร่ก็คือ6คูณ5 fac นะครับก็จะเป็น720 7 fac ก็คือเอา7คูณ720ก็เป็น5,040นะครับตัวไหนตัวถัดไปก็ ว่าไปนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวพิเศษตัวหนึ่งก็คือ0 fac นะครับ0 fac เนี่ย เขากำหนดให้มันเท่ากับ1นะครับมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นเลข0ไงมันเป็นจำนวนเต็ม0ซึ่งไม่ใช่จำนวนเต็มบวกอย่างที่นิยามไว้ นะครับเป็นตัวพิเศษ ซึ่งในภายภาคหน้าเนี่ยเราจะมีการคำนวณแล้วสามารถ ได้ค่าที่มันเป็น0 factorial นะครับก็เลยกำหนดให้มันเป็น1ไว้นะครับ โอเคก็ ให้จำไว้เนาะ ทีนี้ค่าที่อยากให้จำได้นะครับก็อยากให้จำได้ถึง5 fac นะครับ1 factorial คือ1 2 factorial คือ2 3 factorial คือ6 4 factorial คือ24และ5 factorial คือ120นะครับ ถ้าเราจำได้แบบนี้6 factorial ก็จะตามมาเองนะครับก็คือเอา120คูณกับ6ก็จะได้720นะครับ ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรก็ไปคูณใหม่นะครับเวลาเราจะคำนวณอะไรแต่ถ้าจำได้เราก็หยิบมาใช้ได้เลย โอเคกลับมานะครับ มาดู นะครับ ข้อ 1 จงหาค่าของ7 fac ส่วน5 fac อันนี้ขออนุญาตเรียกเป็น fac เฉยๆนะครับตัดคำว่า factorial ทิ้ง นะครับเพื่อความสะดวกในการพูดนั่นเอง7 fac ส่วน5 fac ครับโอเคสมมติว่ามีคนจำได้7 fac คือ 5,040 ใช่ไหมครับ ส่วน5 fac คือ120โอเคตัดเลข ได้เท่าไหร่ก็ตอบเท่านั้น นะครับแต่ว่าการตัดแบบนี้อาจจะใช้เวลานานพอสมควรในการคิดเลข เพราะฉะนั้นขอเสนอวิธี คิดแบบอื่นนะครับ ถ้าเป็นเลข factorial ตัดกันอย่างเงี้ย นะครับแล้วมันมีค่าใกล้เคียงกันด้วย ให้เรากระจายค่าออกมาครับ7 fac ก็คือ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ขออนุญาตไม่เขียนนะครับเพราะมัน คูณแล้วมันก็ได้ค่าเดิม5 fac ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ พอเรากระจายมาแบบนี้เราจะเห็นว่า เฮ้ย ข้างบนมี5 4 3 2 1ข้างล่างมี5 4 3 2 1เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะตัดกันได้นะครับ5ตัด5 4ตัด4 3ตัด3 2ตัด2นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่เหลือก็คือ7คูณ6 เท่ากับ 42 นะข้อนี้ต่อ 42 ครับ หลักการนี้ก็ให้จำไว้ว่ามันคือหลักการกระจายตัวมากครับเพื่อตัดตัวน้อยครับคือการกระจายตัวมากเพื่อตัดตัวน้อยโอเคทีนี้เรามาใช้หลักการกระจายตัวมากเพื่อตัดตัวน้อยกับข้อที่2ครับโอเคเราดูก่อนตัวไหนตัวมากครับว่าคือ7 fac ตัวน้อยที่จะตัดก็คือ6 fac เพราะว่าไอ้5 fac เนี่ยมันตัดกันไม่ได้นะครับมันต้องตัดกับตัวข้างบนกับข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอา6 fac กับ7 fac ตัดกันกระจายตัวมากก็คือกระจาย7 fac ออกมานะครับเพื่อตัดตัวน้อยข้างบน6 factorial ให้เขียนไว้เหมือนเดิมครับตัวล่าง5 fac เอาไว้เฉยๆนะครับทีนี้7 factorial เนี่ยกระจายออกมาเป็น7คูณกับ6คูณ5 4 3 2 1ถูกไหมครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับขออนุญาตไปที่หน้าถัดไปนะครับเพื่อทดให้เห็นว่าเวลาเรากระจายเราจะกระจายยังไง7 fac เนี่ยเราต้องการตัด6 fac ถูกไหมครับเวลากระจายก็คือ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับซึ่งถ้าเราสังเกต6 5 4 3 2 1 ตรงนี้มันก็คือ6 factorial เพราะฉะนั้นเราเขียนแค่7คูณ6 factorial เพื่อความรวดเร็วในการเขียนเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะตัด6 fac อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเขียนในรูปนี้ได้เลยหรือถ้าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในแบบอื่นข้ออื่นนะครับอาจจะเขียนเป็น7คูณ6คูณ5คูณ4 fac อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะถัดไปมันก็คือ4 3 2 1อยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดตัวเลขไหนนะครับให้เราหยุดที่ตรงนั้นนะครับเราต้องการหยุดที่6 fac เราก็ใช้ตัวนี้โอเคกลับมาครับเพราะฉะนั้น7 fac เราก็จะแยกได้ออกเป็น7คูณกับ6 fac นะครับแล้ว6 fac ตรงนี้ก็จะตัดกันก็จะเหลือ1ส่วน5 fac คูณ7นะครับก็คือ1ส่วน5 fac เราจำได้คือ120คูณ7นะก็จะได้1ส่วน840นั่นเองครับอันนี้ก็คือวิธีกระจายตัวมากเพื่อตัดตัวน้อยนะครับ โอเคครับ ไปต่อ ในข้อที่ 3สำหรับในข้อที่ 3 เนี่ย บางคนอาจจะตัด นะครับ3ตัด3 5ตัด5ซึ่งมันก็จะผิดถูกไหมครับ เพราะว่า มันติดเครื่องหมายบวกกับลบอยู่ ไม่สามารถตัดกันได้ ทีนี้เลขน้อยๆ เราจำได้ใช่ไหมครับ เราก็แทนค่าไปเลยครับ3 fac ก็คือ3คูณ2คูณ1ซึ่งเราจำได้มันคือ6 5 fac ก็คือ120นะครับ6แล้วก็ลบ120นะครับ แล้วก็คิดเลขปกติเลยครับ ข้างบนก็126ข้างล่างก็เป็นลบ ติดลบนะครับ114โอเค ต่อไปครับ ก็ เอา2ตัดครับ เป็น63เอา2ตัด57นะครับ ติดลบ โอเค อะไรตัดได้อีกก็คือ3นะครับ3ตัดได้21กับ19นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ลบ21ส่วน19นั่นเองครับ ข้อนี้ วิธีทำมันก็หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ บางข้อมันก็ ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้หลักการกระจายตัวมากตัดตัวน้อยอย่างเดียวนะครับ โอเค มาที่ข้อ4นะครับ ข้อ4เนี่ย เขาบอกว่าจงหาค่าของ n บวก1 factorial หารด้วย n ลบ2 factorial เมื่อ n เท่ากับ5โอเค เขาให้ค่า n มา เราก็แทนลงไปเลยครับ แทน n เท่ากับ5ก็จะเป็น5บวก1นะครับ n บวก1เป็น5บวก1ส่วน n ลบ2ก็คือ5ลบด้วย2แล้วมันจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น6 fac นะครับทำในวงเล็บก่อน ส่วน3 fac นะครับ ต่อไป กระจายตัวมากเพื่อตัดตัวน้อย ก็กระจาย6 fac ออกมาครับ ก็จะเป็น6คูณ5คูณ4คูณ3โอเค ตรงกับตัวล่างแล้ว หยุดครับ หยุดที่3 fac แล้วก็ส่วนด้วย3 fac นะครับ3 fac ก็ตัดกันหายไป6คูณ5 30คูณ4เป็น120ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ120นั่นเองครับ โอเคนะครับ ข้อ4ผ่านไปครับ ไปดูที่ ข้อ5กันครับ ข้อ5เนี่ยจงหาค่าของ n ลบ2 fac กับ n บวก1 fac ทีนี้มันจะไม่ได้ตอบเป็นค่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันติดตัวแปรนะครับ หาค่าไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำให้มันอยู่ในรูปที่ ไม่ติด factorial นั่นเอง นะครับ ใช้หลักการกระจายตัวมากเพื่อตัดตัวน้อยครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวไหนคือตัวมาก ตัวไหนคือตัวน้อย โอเค มันมี n เหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้บวก 1 อันนี้ลบ2เพราะฉะนั้นตัวมากก็คือตัวที่ต้องบวกค่าเข้าไปนะครับ ส่วนตัวน้อยคือตัวที่ลบค่าออกไป เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวมากนะครับ ตัวบนคือตัวน้อย เพราะฉะนั้นตัวน้อยเอาไว้เฉยๆตัวน้อยเอาไว้เฉยๆ ส่วนตัวมากเนี่ยเราจะกระจายออกมาครับ มันจะอาจจะยาวหน่อย ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เอามาทดก่อนก็ได้ครับ n บวก1 fac ถ้าเรากระจายเนี่ย เราก็จะได้ออกได้เป็น n บวก1แล้วเวลามันคูณออกไปเนี่ย คูณตัวถัดไปเนี่ย มันก็คูณตัวที่ลดลงไป1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลดออกลง1 n บวก1ก็ลด1ก็คือเหลือ n เฉยๆลดลงไปอีก1ก็คือ n ลบ1ลดลงไปอีก1ก็คือ n ลบ2นะครับ เมื่อถึง n ลบ2แล้วนี่ตรงแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอกระจายมาแค่นี้พอใส่ factorial ได้เลยครับ ถ้าเราไปกระจาย n ลบ3อีกมันก็ตัดไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นต้องหยุดแค่นี้นะครับ แล้วเอาตัวที่เรากระจายเนี่ยมาเขียนเป็นตัวส่วนนะครับ ก็คือ n บวก1 fac เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วเราก็ตัดเลยครับตัวที่เหมือนกัน แล้วในบรรทัดต่อไปเราก็จะได้1ส่วน n บวก1คูณกับ n นะครับ คูณกับ n ลบ1โอเค ตรงนี้เราก็จับคูณกันเลยครับ เราเห็นว่านี่คือผลต่างกำลังสองถูกไหมครับ เราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสอง n กำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ1กำลังสองแล้วก็คูณกับ n ครับ คูณ n เข้ามาก็เป็น n กำลังสามลบด้วย n ครับคำตอบที่ดีที่สุดก็คือเท่านี้แหละครับ1ส่วน n กำลังสามลบ n นะครับโอเค ข้อ 5 ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปไปดูข้อ 6 ครับส่วน n fac เท่ากับ 30 จงหาค่าของ n นะครับ อันนี้คือให้มาเป็นสมการนะครับ ให้มาเป็นสมการแล้วหาค่า n นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้นะครับใช้หลักการเดิมครับ กระจายตัวมากเพื่อตัดตัวน้อยนะครับ แล้วเราต้องมาดูว่าตัวไหนตัวมากตัดตัวน้อยนะครับ เพื่อที่จะจัด factorial ออกไปแล้วเราจะแก้สมการได้นะครับโอเค ตัวมากคือตัวไหนครับ อันนี้ n อันนี้ n บวก2ตัวที่บวกเข้าไป2ก็ต้องเป็นตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นกระจายตัวนี้ n เนี่ยอยู่เฉยๆ โอเคครับ มากระจาย n บวก2นะครับ ลดลงไป1ก็คือ n บวก1นะครับ ลดลงไป1ก็คือ n นะครับ พอมันตรงกับตัวนี้แล้ว ก็ใส่ fac เลยครับ แล้วก็ส่วนด้วย n fac นะครับเท่ากับ30ดังนั้นตัวที่เหมือนกันก็ตัดกันทิ้งครับ ก็จะเหลือ n บวก2คูณกับ n บวก1เท่ากับ30แบบนี้ นะครับ ต่อไปเนี่ยเราอาจจะคูณกันแล้วก็ทำการแยกตัวประกอบ นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะเดาค่าก็ได้ครับเพราะเราเห็นว่า2ตัวนี้ ค่าต่างกันอยู่1ถูกไหมครับ n บวก2กับ n บวก1งั้นเราหาเลข2ตัวที่ค่าต่างกันอยู่1แล้วคูณกันได้30นั่นก็คือ6คูณกับ5นั่นเอง นะครับ6 5 30จะ2 15มันก็ไม่ได้เพราะมันห่างกันเยอะเกิน มันก็ต้องเป็น6คูณ5นี่แหละว่าเราก็จะได้ n บวก2เนี่ย เท่ากับ6นะครับและ n บวก1เนี่ยเท่ากับ5นะครับ ดังนั้น n เฉยๆนะครับย้าย2ไปลบก็เป็น4ใช่ไหมครับย้าย2ไปลบ6หรือย้าย1ไปลบ5ก็ได้ นะครับก็จะได้ n เท่ากับ4ก็คือคำตอบครับตอบ n เท่ากับ4นั่นเอง โอเคครับข้อ6ก็จะได้แบบนี้เลย อ่ะต่อมาครับ ข้อ7ใหญ่นะครับมี4ข้อย่อย นะครับฝากไปทำเป็นการบ้านนะครับ ฝากไปทำเป็นการบ้านและ ส่งงาน นะครับใน Classroom นะครับ ทำเป็นการบ้านส่งงานใน Classroom ซึ่งครูได้อัพ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นงาน แบบฝึกหัดที่3ข้อที่7นะครับแล้วก็เขียนไว้ว่าให้ส่งภายในวันไหน นะครับดูได้ที่ Classroom นะครับใครยังไม่เข้า Classroom ก็ขอรหัสจากเพื่อนได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือการบ้านส่วนข้อ8นี่ให้ดูไว้นะครับ ให้ดูไว้เฉยๆโอเค ในข้อ8นี้จะเป็นการ เขียนจำนวน ให้อยู่ในรูป factorial นะครับปกติเนี่ยมันคือหามีค่า factorial มาแล้วให้เราหาค่าถูกไหมครับแต่นี่คือมันมีค่ามา12 11 10เนี่ย แล้วให้เขียนให้กลับไปอยู่ในรูป factorial เพราะฉะนั้นทีนี้เราต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่ง นะครับ12 11 10ดูเหมือนมันก็จะเป็น12 fact ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวที่มันหายไปเนี่ยคือ9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นี่คือตัวที่มันหายไป นะครับ แล้วมันหายไปไหน วิธีเขียน แฟกทอเรียล ก็คือเขียนไปเลยครับ ถ้ามันเริ่มที่ 12 11 10 ก็คือ 12 แฟกไปเลย นะครับ ส่วนตัวที่มันหายไปก็คือมันโดนตัดออกไปนั่นเอง ก็คือส่วนด้วย9 แฟก นะครับ ไอตัวแดงทั้งหมดเนี่ยก็คือ9 แฟกถูกไหมครับ ลองเช็คคำตอบครับ กระจายตัวมากก็จะเป็น 12คูณ11คูณ10 แล้วก็มาคูณ9 แฟก นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย9 แฟกตัวนี้ก็ตัดกันก็เหลือ 12 11 10 นะครับ ก็ได้คำตอบพอดี เพราะฉะนั้นวิธีในการเขียนกลับไปเนี่ยก็คือดูว่า ตัวมากเนี่ยคือ 12 ก็เอาเลย 12 แฟกนะครับ แล้วมัน ตัวต่อจากตัว ที่น้อยสุดสุดท้ายเนี่ยคือ 10 ถูกปะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือ 9 นะครับ ตัวที่หายไปมันก็คือ9 แฟกนั่นเอง ก็คือถูกตัดออกไปนั่นเองครับ ต่อไปข้อ ที่2นะครับ ตัวมากสุดก็คือ 27ที่มันมี แค่ตัวเดียวก็ 27 แฟกนั่นแหละ ตัวถัดจาก 27 ก็คือ 26 ใช่ไหมครับ ก็คือส่วนด้วย 26 แฟก ครับ ตอบแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าถูกไหมก็ลองกระจายดูครับ 27 คูณ 26 แฟกนะ หยุด นะครับ ส่วนด้วย 26 แฟกเนี่ยตัดกัน นะครับ ก็เหลือ 27 โอเคนะครับ ต่อไปข้อ 3 ถ้ามันมาอย่างนี้ทำไงต่อดี ไม่รู้จะไปยังไงนะครับ เราควรที่จะแยกตัวประกอบ นะครับ มันก็จะได้รูปของ2เลข2ตัวคูณกันนะเราก็อาจจะมองออก นะครับ หาว่าอะไรคูณกันได้ 6 รวมกันได้ลบ5นะครับ ก็คือ n ลบ2คูณกับ n ลบ3นั่นเองครับ ลบ2คูณลบ3ได้ 6 รวมกันได้ลบ5นะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้ว เรามาดูว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อย อันนี้ลบ3อันนี้ลบ2ลบออกเยอะก็จะเป็นค่าน้อย นะครับ ลบออกน้อยก็จะเป็นค่าเยอะนะครับ ก็คือค่ามาก เพราะฉะนั้นตัวมากคือ n ลบ2เราก็เขียนเลย n ลบ2แฟก ทีนี้ มันจะตัดด้วยอะไร นะครับ มันจะ ส่วนด้วยตัวไหนก็คือ ตัวถัดจาก n ลบ3ก็คือ n ลบ4แฟกนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือส่วน n ลบ4แฟก นะครับ ถ้าเราอยากลองเช็คก็คือกระจายดูครับ n ลบ2คูณ n ลบ3คูณ n ลบ4แฟก ส่วนด้วย n ลบ 4 fac ตัดกันมันก็เหลือตัวนี้ ซึ่งตรงกับโจทย์พอดีใช่ไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราตอบตรงนี้ครับถูกต้องแล้ว โอเค อันนี้ก็คือการคำนวณเลขที่เป็น แฟกทอเรียล นะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ลองเอาไปใช้ในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนและก็การจัดหมู่นะครับ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ